สวัสดีครับ เรามาฟังเสียงเฟืองปั่นเครื่องซักผ้ารูดกันนะครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินก็คือเสียงของชุดเฟืองเกียร์ปั่นถังซักผ้าของเรานี่แหละมันรูดมันแตกนะครับ ดังนั้นวันนี้จะพาพี่น้อง FC นะจะไปทำการถอดเปลี่ยนนะครับ อันดับแรกให้ใช้ไขควงแบนนะครับ จิ้มตรงนี้ขึ้นมาก่อนจิ้มแล้วก็งัดนะจิ้มด้านใหญ่นะครับ พี่น้อง FC งัดออกมานะครับ เมื่อเรางัดฝาปิดออกมาแล้ว มันก็จะมีน็อตหัวแฉกหนึ่งตัวอยู่ข้างในแบบนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้น็อตที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับเวลาที่เราถอดเนี่ยนะเราอาจจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงสักนิดนึงโดยใช้เป็นไขควงตอกกระแทกนะครับ ถ้าไม่ตอกกระแทกไม่ออกนะ เพราะว่าหนึ่งเขาหยอดน้ำยาล็อกเกลียวมานะครับสองสนิมนะครับสามมันเป็นหัว taper นะครับกันคายนะครับพี่น้อง FC เราจะต้องใช้ไขควงในลักษณะกระแทกออกมานะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ให้เข้าใจนะไม่ใช่ว่าถอดง่ายๆนะก็ต้องใช้อุปกรณ์พอสมควรนะครับทุกท่านนะทีนี้เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็พยายามยกเอานะครับ ใบซักออกมานะครับเราก็ยกออกมาแบบนี้เลย เมื่อเรายกออกมาก็อย่าลืมนะครับว่าข้างหลังมันจะมีแหวนหนึ่งตัวนะตรงนี้มีแหวนหนึ่งตัวนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะเนี่ยนะมันมีแหวนหนึ่งตัวนะครับ บางรุ่นก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในรุ่นที่มีเราก็นะครับ อย่าลืมก็แล้วกันอย่าลืมใส่นะในขั้นตอนของการประกอบนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเราก็ล้มเครื่องลงไปเลยนะครับ ถอดเอาสายพานออกมานะครับ ก็เอาไขควงสอดงัดแล้วก็หมุน แล้วก็สายพานมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ ทุกท่านนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เมื่อเราถอดสายพานออกมาแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือใช้ไขควงสอด นะครับ คัดล็อกนะครับ มูเล่ไว้ใช้ไขควงสอดคัดล็อกมูเล่ไว้ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 12 หรือเบอร์ 13 แล้วแต่รุ่นนะคลายน็อต มูเล่ออกมานะคลายน็อตมูเล่ออกมานะครับ พี่น้องนะ ก็อย่าลืมก็แล้วกันว่าเราต้องล็อกเนี่ยนะล็อก มูเล่ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 12 13 นะครับ หมุนน็อตออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นข้างในนะครับก็จะมีแหวนรองอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นแหวนสปริงรองนอกนะนี่ข้างในในสุดก็จะมีแหวนอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ทุกท่านนะ เวลาประกอบก็อย่าลืมใส่แหวนเข้าไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แหวนสปริงอยู่นอกนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะ ทีนี้นะครับเราก็ใช้ไขควงแฉกนะครับคลายน็อตออกมานะครับ มีน็อตทั้งหมดมันก็แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่น 4 ตัวบางรุ่น 6 ตัวนะครับ ทุกท่านนะนี่นะครับ อันนี้เราได้คลายน็อตออกไปเป็นที่เรียบร้อยเหลือน็อตไว้ 1 ตัวนะครับ ทุกท่านนะ เมื่อเราคลายน็อตโดยรอบแล้วนะครับ นี่ดูดีๆมันจะมีร่องรอยมันจะมีรูให้ไขน็อตอยู่นะครับ ทุกท่านนะ6 ตัว เมื่อเราทำการคลายน็อตแล้วนะครับทีนี้เราจะต้องออกแรงสักนิดนึงนะออกแรงเยอะนิดนึงนะโดยการใช้เหล็กงัดยางหรือว่าเหล็กยาวๆไขควงยาวๆ2ตัวสอดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะงัดเอานะครับชุดกระปุกเกียร์หรือว่าชุดเฟืองขับนี่แหละนะครับงัดออกมาเลยนะครับงัดออกมาตรงๆแบบนี้นะอันนี้เราได้ทำการงัดอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับนะครับก็งัดออกมาได้เลยแบบนี้นะครับทุกท่านนะนี่นะก็เอาออกมาแบบนี้เลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าซินมันรั่วลงมาข้างในมันมีฝุ่นมีดินมีโคลนนะครับอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยมันก็เป็นเหตุที่จะทำให้นะครับ ชุดเฟืองมันแตกมันรูดเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่าซีลมันรั่วดินฝุ่นมันก็ลงมาได้นะครับทุกท่านก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับทีนี้นะครับ ในเมื่อเราถอดออกมาแล้วในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวผมขอแยก EP การเทียบ นะครับการเทียบชุดเฟืองเกียร์หรือว่าชุดแกนถังปั่นเนี่ยนะเดี๋ยวจะมีวิธีการเลือกซื้อมาฝากในคลิปหน้าแต่คลิปนี้ตัดมาตอนประกอบเลยก็แล้วกันนะครับ ตอนประกอบก็ไม่มีอะไรนะครับให้เอานะครับ ซิลนะครับซิลของเดิมเสริมเข้าไปนะครับซิลของเดิมเสริมเข้าไปก่อนนะมันจะมีโอลิงแบน1ตัวเสริมเข้าไปก่อนแล้วก็เอาของใหม่ทับ นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยตามนี้นะครับทุกท่านนะถอดยังไงท่านก็ประกอบย้อนขั้นตอนเข้าไปนะครับทุกท่านนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เอาสวมเข้าไปขันน็อต6ตัวหลังจากขันน็อต6ตัวก็ใส่แหวนแกนขับนะครับแล้วก็ใส่มูเล่เข้าไปนะครับทุกท่านนะ เมื่อเรานะครับนี่แหวนตรงนี้อย่าลืมนะแหวนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับใส่แหวนเข้าไปก่อนนะครับนี่นะเมื่อเราใส่แหวนเข้าไปแล้วเราค่อยเอานะครับมูเล่มาใส่มูเล่สายพานมาใส่นะ ก็อย่าลืมนะว่าต้องขันน็อต6ตัวนั้นก่อนนะ <laughs> นะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับเอานะครับมือเดียวนะครับ นี่ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับข้างหลังมันก็จะมีแหวนสปริงกันน็อตคลายแล้วก็เป็นน็อตชนิดกันคลาย นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับเราก็ล็อกด้วยให้มันแน่นนะครับทุกท่านนะ เวลาที่เราขันน็อตให้มันแน่นนั้นก็อย่าลืมนะครับใช้ไขควงหรือว่าเหล็กกลมๆสอดเข้าไปล็อกที่มูเล่แล้วเราก็ทำการขันน็อตเบอร์12หรือว่าเบอร์13มันก็แล้วแต่รุ่นนะ ขันให้มันแน่นก็แล้วกันนะครับพี่น้อง FC นะเมื่อเราทำการขันแน่นแล้วใส่สายพานเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ ก็จะมีเรื่องของการปรับตึงสายพานนะครับ การปรับตึงสายพานนะครับผมก็จะแยก EP ออกไปให้พี่น้อง FC ได้ดูอีก1 EP ต่างหากนะครับแต่ EP นี้ ผมอธิบายเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจอยู่นะครับพี่น้องนะอันนี้สายพานมันหย่อนนะ ก็สายพานตามอายุการใช้งานเนาะเราไม่ได้เปลี่ยนสายพานเนี่ยนะครับมันจะมีน็อตตั้งอยู่นะครับเห็นไหมนี่ให้เราคลายน็อต3ตัวนะมันจะมีน็อตเนี่ย3ตัว1 2แล้วก็3นะครับมันจะมีน็อต3ตัวนะครับคลายน็อตออกนะครับแล้วก็ดึงสไลด์ลงมานะครับตาม จังหวะที่เขาให้สไลด์นะครับสายพานมันก็จะตึงแล้วก็ทำการล็อกนะครับพี่น้อง FC นะก็ไม่ได้มีอะไรยากสายพานก็อย่าให้มันตึงมากถ้ามันตึงมากมันก็ดึงรั้งมอเตอร์ดึงรั้งถังนะครับพี่น้อง FC นะก็อย่าให้มันตึงมากนะเอาแค่มันไม่ลื่นก็พอนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็นะครับเอาแล้วผมก็จะเอาแค่นี้นะครับทุกท่านนะ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราประกอบด้านล่างเสร็จนะครับสายพานเราตึงเสร็จเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะไปประกอบด้านบนนั่นแหละนะครับพี่น้องนะอันนี้ด้านล่างนะครับก็ ประกอบเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะ เอานะครับเดี๋ยวเราไปประกอบข้างบนกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆพี่น้องนะนี่นะครับข้างบนนะครับ เวลาที่เราจะประกอบข้างบนเนี่ยก่อนที่เราจะประกอบสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเราจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับการประกอบใบ ถังซักนะครับพี่น้องนะ ภายในนะครับ น็อตตัวนี้นะครับหนึ่งมันจะมีแหวนดาวกันคายสองนะครับมันจะมีโอลิงกันน้ำนะครับพี่น้องนะต้องดูด้วยว่าโอลิงของเราขาดเปื่อยหรือเปล่านะครับ หรือใครมีกาวบอลก็จะต้องทากาวบอลเข้าไปสักนิดนึงเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมลงก็แล้วกันนะครับส่วนเกลียวน็อตก็ทาน้ำมันทาจระบีด้วยเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เกลียวมันขึ้นสนิมนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะเมื่อเราขันประกอบด้านบนเข้าไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อย นะครับเราก็ test ดูนะครับพี่น้องมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะนี่นะครับเราก็ test น้ำไม่รั่ว นะครับน้ำไม่รั่วแกนนะครับสายพานไม่ฟรีนะครับก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็ตัดมาให้พี่น้อง FC ได้ดูกันแบบย่อๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวผมพาพี่น้อง FC ไปดูวิธีการเลือกซื้อนะครับชุดเฟืองนะครับสำหรับตัวนี้นะ